นิทานไทย
ผู้ฉลาดทั้งสาม ถ้างั้น ทุกคนเริ่มเรียนปีนี้แล้วนะ
อย่างที่สัญญา วันนี้ฉันได้ทุกอย่างใหม่หมด กระเป๋าใหม่ ดินสอใหม่ ยางลบใหม่ ปีนี้ไม่มีอะไรเก่าเลย เฮ้ยมาร์ค เดาซิว่าพ่อกับแม่เอาอะไรให้ฉัน
เขาตื่นเต้นมาก
ทำไมถึงสัญญาว่าจะซื้อทุกอย่างให้กับเขาล่ะคะ
ก็เขาเรียนได้ที่หนึ่งอีกแล้วนี่ และเขาก็ช่วยฉันทำนาด้วย แล้วก็ช่วยคุณทำงานบ้านด้วย เขาเป็นเด็กดี
ถ้าเอาทุกอย่างให้เขาแบบนั้น คุณจะไม่เหลือเงินซื้อพลั่วใหม่เลยนะ อันเก่าเริ่มจะทำให้คุณปวดหลังแล้วด้วยเอ็ดเวิร์ด เรามาคุยกับแอนเดอร์กัน ฉันมั่นใจว่าเขาจะเข้าใจ
ไม่นะที่รัก คุณเองก็อยากจะซื้อเตาไฟใหม่ไม่ใช่เหรอ
ฉันทนได้อีกหลายเดือนเลยล่ะค่ะ
ผมเองก็ทนได้นะ นั่นไงมาแล้ว เอาล่ะ ไปซื้อของกันเถอะ อย่างแรกกระเป๋านักเรียนใหม่
มันยากนะ มันยากเกินไป เข็มขัดมันหนักเกินไป
ไม่เอาน่าลูก ลูกต้องชอบอะไรสักอย่างสิ
รู้ไหมพ่อ ผมคิดว่าผมยังชอบกระเป๋าใบเก่าอยู่ มาร์คบอกว่ากระเป๋าใบเก่ามันจะนำโชคให้ผม มันทำให้ผมได้ที่หนึ่ง
ไม่เอาน่าลูกเรียนได้ที่หนึ่ง ลูกตั้งใจเรียน
ไม่ ผมเสี่ยงไม่ได้หรอก ผมจะไม่เอากระเป๋าใหม่
ลูกเป็นอะไรของลูกเนี่ย
แม่ พ่อ ผมขอไปเล่นที่บ้านมาร์คได้ไหม ผมไม่อยากจะช้อปปิ้งแล้ว
โอเค แต่กลับมากินข้าวเที่ยงด้วยนะจ๊ะ โอเค
ครับได้เลย พ่อครับ ไปซื้อพลั่วด้วยนะ หลักของพ่อมันสำคัญ แล้วแม่ก็ซื้อเครื่องครัวของแม่ด้วยนะ มาเถอะมาร์ค
เขาได้ยินเราคุยกันนะ ทำไมเราโชคดีถึงมีลูกแบบนี้
ก็นั่นแหละ ผมไม่แปลกใจเลย เพราะว่าเขามีแม่ที่ดียังไงล่ะ
และพ่อที่ดีที่สุดในโลกเลย เขาเห็นคุณทำงานหนัก แล้วก็มีอารมณ์ดี นั่นแหละคือสิ่งที่เขาจำจากเรา ฉันรักคุณนะเอ็ดเวิร์ดฮัมฟรีย์
ผมรักคุณริโมราฮัมฟรี เรามาซื้อเครื่องครัวให้คุณแล้วก็พลั่วให้ผมกันนะแล้วก็ซื้อของพิเศษให้ลูกเราด้วย ถ้าเรามีเงินมากกว่านี้ก็คงดีนะ
ซุปกลิ่นหอมน่ากินมาก
นั่นคืองานหนักของพ่อลูกนะจ๊ะข้าวโพดที่เขาปลูกด้วยความรักไง
แต่ผมก็ยังเอาไปขายในราคาที่ต้องการไม่ได้ พวกแฮร์ริสันเอาอีกแล้ว
แต่พ่อครับข้าวโพดของเราอร่อยกว่าตั้งเยอะเลยนะ
แต่พวกเขามีไร่ที่ใหญ่กว่านี้มากนี่เพราะพวกเขาคุมราคาตลาด
คุณควรจะประสบความสำเร็จกว่านี้นะเอ็ดเวิร์ดแล้วเวลานั้นจะมาถึงเดี๋ยวก็รู้
มีใครอยู่บ้านไหม คุณแฮร์ริสันเข้ามาก่อนเลยครับ เราจะเริ่มกินอาหารค่ำกันพอดีมากินด้วยกันสิ ฮะขอบคุณนะ โอ้บ้านคุณสงบมากเลย เด็กๆเอาอีกแล้วเหรอ ได้ยินพวกเขาไหม ฉันต้องทำงานหนักทั้งวันกล้าดียังไงมาคุยกับฉันแบบนั้น ฉันมาเพื่อที่จะขายผลผลิตในตลาดของเรา ฉันหาเงินเข้าบ้านแกนั่นแหละแกควรจะหัดเคารพกันบ้างนะ ออกไปเลยไปไกลๆเลย ฉันรับไม่ไหวแล้วรับไม่ไหวจริงๆไม่เป็นไรคุณแฮร์ริสันพวกเขายังอายุน้อยไม่เป็นไรหรอกกินซุปหน่อยนะครับ มันอร่อยมากทำอะไรกับข้าวโพดของคุณลงไปนะ
พ่อของผมน่ะปลูกมันด้วยความรักยังไงล่ะ
ความรักมันก็เลยแสดงออกมา ในฤดูกาลที่ตามมาคืนนี้มีพายุพัดเข้ามาโหมกระหน่ำหนัก ผลผลิตของทุกคนถูกทำลายจนหมด ปีนี้เราจะมีเงินน้อยกว่าปีที่แล้วซะอีก
แต่ผลผลิตของทุกคนก็เสียหมดนี่แบบนี้ราคาในตลาดไม่เพิ่มขึ้นบ้างเลยเหรอ
ไม่มีใครมีเงินพอที่จะจ่ายไหวหรอกลูก พวกเฮริสันน่ะมีข้าวโพดเหลือในโกดังเยอะพวกเขาให้คนใช้เก็บผลผลิตตั้งแต่3 วันก่อนแล้ว ปีนี้เราลำบากแน่ๆพ่อขอโทษด้วยนะ มีใครอยู่บ้านไหม
นั่นใครน่ะขอไปดูหน่อยนะ ว่าไงคะ
พอจะมีอาหารเหลือแบ่งให้เรากินหน่อยได้ไหม
โอ้แน่นอนค่ะ เรามีไม่เยอะหรอกค่ะ แต่ไม่ว่าเรามีอะไรเราแบ่งได้เสมอ เข้ามาเลยค่ะ
เราเข้าไปด้วยกันไม่ได้หรอก คุณต้องเลือกนะ
เลือกงั้นเหรอคะ
อย่างที่คุณเห็นฉันน่ะคือเงิน เขาคือความสำเร็จ และเขาคือความรัก เราคนเดียวเท่านั้นที่จะเข้าไปได้ทีละคน เลือกมาเลยว่าจะให้เราคนไหนเข้าไป ทำไมไม่คุยกับครอบครัวก่อนล่ะว่าจะเอายังไง เราจะรออยู่ที่นี่จนทุกคนกลับมา
โอเค ทำไมไม่รอตรงนั้นที่ร่มไม้ก่อนล่ะคะ เดี๋ยวฉันจะกลับมา แล้วก็จะเอาน้ำดื่มไปดื่มก่อนไหมล่ะคะ
ใจดีจริงๆแต่เราจะรออยู่ตรงนี้แหละ ริมวล่าเข้าไปคุยกับทุกคนถึงชายแปลกหน้า3 คนกับลูกชายและสามี
เราจะต้องเชิญใครเข้าบ้านดีนะ
สิ่งที่เราต้องการมากที่สุดตอนนี้ก็คือเงิน ไม่งั้นปีนี้เราลำบากแน่นอนเชิญเงินเข้ามาดีไหม คุณว่าไง
เงินน่ะมันเป็นของชั่วคราว ตอนนี้เรามีเงินเราก็คงจะใช้หมด ฉันว่าเราเอาความสำเร็จเข้ามาดีกว่า ความสำเร็จจะทำให้เราได้เงินเข้ามาเรื่อยๆ ว่าไหมล่ะคะ
ก็ใช่นะที่รักผมว่าเราเอาความสำเร็จเข้ามาดีกว่า
ลุงแฮร์ริสันที่น่าสงสาร เขานั่งที่ถนนใต้ต้นไม้กำลังเครียดเลยนะ
พ่อก็รู้สึกแย่แทนเขานะเขาเครียดเพราะว่าลูกชายของเขาเอาแต่ทะเลาะกัน แอนเดอร์ลูกคิดหรือเปล่าว่าเราควรจะเอาความสำเร็จเข้ามา ฉันเกลียดนาย ฉันเกลียดนายมากกว่า
พ่อครับ ใครจะทำให้เรามีความสุข
ทั้งสามคนทำให้เรามีความสุขได้ เงินความรักและความสำเร็จ
พวกแฮร์ริสันก็มีทั้งเงินและความสำเร็จ แต่ทำไมพวกเขาแย่กันจัง
เพราะพวกเขาไม่มีความรัก
เงินมันเข้ามาแล้วก็หายไปได้ ความสำเร็จมันเข้ามาแล้วก็หายไป แต่ถ้าคุณมีความรัก ความรักมันจะอยู่ตลอดกาล
งั้นเราเชิญความรักเข้ามากันเถอะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านแสนรักของเรา เราอยากจะเชิญ3 คนเข้ามา แต่ถ้าเราเลือก เราต้องขอเลือกความรักเข้ามากินอาหารกับเรา ไม่ว่าความรักจะไปที่ไหนความสำเร็จและเงินจะตามมา มันเป็นการตัดสินใจที่ฉลาดมาก เอ็ดเวิร์ด ริโมราอยู่บ้านไหม แน่นอนเข้ามาก่อนสิ
มาสิคะมากินข้าวกับเรานะคะคุณแฮร์ริสัน
ไม่ฉันมาที่นี่เพราะเหตุผลพิเศษฉันซื้อที่นาใหม่หลังจากที่ได้กำไรปีที่แล้วฉันว่าจะให้ลูกชายฉันแต่ว่า พวกเขาเอาแต่ทะเลาะกันและมันจะทำลายทุกอย่างที่เรามี เพราะอย่างนั้นฉันจะให้มันกับนายนะเอ็ดเวิร์ด ไม่คุณแฮร์ริสันผมรับไว้ไม่ได้หรอก นายดีกับฉันมากกว่าครอบครัวของฉันอีกฉันก็เป็นแค่ตาแก่คนหนึ่งฉันให้ของขวัญเพื่อนได้ไม่ใช่เหรอ ฉันจะให้ที่นากับนายที่เหลือนายต้องลงแรงเอาเองนะเอ็ดเวิร์ดนายคู่ควรกับมัน ขอบคุณนะ แต่ว่าผมจะคืนทุกอย่างจากเงินที่เราทำได้นะตกลงไหม ตกลง ไม่ต้องพูดใช่ไหม ว่าเอ็ดเวิร์ดกับริโมราและแอนเดอร์ได้รับความสำเร็จ และเงินก็ตามมา เพราะพวกเขาเลือกความรักเมื่อเราเลือกความรักความรักจากคนรอบข้าง เราจะทำทุกอย่างที่เราทำได้ด้วยความรักและความจริงใจเงินกับความสำเร็จก็จะตามมา